っていうのはあるようだけれども、やっぱりマスクも何もしてねえのでねえかな。そういうの危ないっていうのは分かってない人がいっぱいいるんじゃねえかな。ね、分かってない人が。だけど大したことないんだっていうのが。そうでしょうね。じいちゃんは。聞こえる？やっぱしよ。声が細こいっていうのは、体が細こいから声も細いんだよ。多分。うん、もう少し、腹から声を出すようにして。あーでね、寒さには今度強くなるために、今の時期から鍛えるかな。薄着してると、あ、やばい。体、やばい。じゃあもう少し脂肪蓄えなきゃ。本能みたいなの。なんだ。ちょっとだから、今月の17日で2ヶ月。対応14日に入れて、まだ2ヶ月経ってるから、明日でも危ない。その分、体さえいれば、なんとなくね、最後にスーッとしたものが日本語と、何言ってんのだいという気持ちがあると、書けばいいから、なに今の味なにって聞くと、必ず入ってくる。聞き流すのが一番ダメ。やってごらん。絶対中になっても、自分がこうしたらね、はいか、来いはいか、はいか、はいかせれって言われると、あ、俺って遅いんだな、じゃあもう少し頑張った。俺を超えないだから嫌だって言っても、それ時点でもうダメだ。
ไหนดูสิ อันนั้นรู้ป่ะอะไรอ่ะ อันนี้รู้ป่ะอะไร
คืออะไร
มิโซะ
มิโซะ
มิโซะเหมือนเต้าเจี้ยวบ้านเราอ่ะ ลุงก็จะกินตอนเช้าๆไง คนแบบนี้นะ เดี๋ยวน้องไนท์ก็จะได้เรียนอาหารนะก็จะใส่วากาเมะแล้วก็มีเต้าหู้โทแล้วก็มิโซะ เดี๋ยวป้าเต็มจะให้ดูว่ามิโซะเป็นไง อันนี้มันคือมิโซะญี่ปุ่น เหมือนเต้าเจี้ยวบ้านเราเห็นไหม เหมือนเต้าเจี้ยวบ้านเราเลย น้องไนท์ลองเปิดฝาสิลูก เปิดฝาสิ อ่ะ ดึงขึ้น ดึงฝาขึ้น เออ นี่เห็นไหม จะเป็นอย่างเงี้ย เหมือนเต้าเจี้ยวอ่ะ เค็มๆอ่ะ แล้วก็เอามาใส่มิโซะเนี่ย คนไปพอมันละลายแล้วก็เอาออกเลย เดี๋ยวป้าติ๋มจะสอนทำซุป
มันออกครับ
ต้นหอมใส่ลงไปนิดหน่อย ใส่นิดนึง เออ พอ โอเค แล้วก็เดี๋ยวปิดแก๊ส ปิดแก๊สแล้วก็เดี๋ยวตักใส่ถ้วยให้ลุง เนี่ย ตักใส่ถ้วยให้ลุง เออ ค่อยๆตัก มาดูดิ หอมไหมหอมมิโซะไหม ก็ตักใส่ถ้วยอย่างเงี้ย อันนี้เขาจะกินตอนเช้าๆไง เหมือนที่โรงเรียนน้องไนท์เขากินกลางวันใช่ไหม ซุป ตอนเที่ยงมื้อเที่ยงพ่อใหญ่แกไม่กินไงแกจะกินแต่เช้า ฝึกเอาไว้เนี่ยเดี๋ยวจะได้ช่วยป้าติ๋มทำ ตอนเช้าๆอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวเวลาป้าติ๋ม จะสอนนะเวลายกกับข้าวให้ลุงเนี่ยไอ้ถ้วยเนี้ย น้ำซุปเนี่ยเอาวางนี่นะลูกเพราะว่ามือขวาเขาต้องยกซุปใช่ไหม แล้วก็ ข้าววางนี่ ถ้ามีปลาก็จะวางมุมก่อนแล้วก็คอระเงะ เช้าแกจะกินง่ายๆก็เดี๋ยวยกกับข้าวไปให้ลุง ก็จะมีซุป วันนี้มีซุปมีผัดถั่วงอกอันนี้ลุงก็ไปซื้อมาเมื่อคืนที่รถนี่ก็เปิดพลาสติกออกเลยนะลูก เปิดไอตัวพลาสติกออกเลย อันนี้ลุงก็จะโรยเห็นไหมเนี่ยเป็นอะไรนะ น้องไนท์อะไรเรียกว่าอะไรทงคัตสึ
ซอส
ซอสอ่ะยกไปลูก ข้าวเช้าลุง ดีมากเลยช่วยงานป้าติ๋มได้เยอะเลย บอกลุงกินข้าวเช้า เรียกลุงกินข้าวเช้าว่าไง เรียกลุงกินข้าวเช้าว่าไงลูก อาซาโกฮังวะ อาซาโกฮังเดสกะ
朝ごはんはどうぞ。
<laughs> ご飯どうぞ。
はい、朝ごはんです。
朝ごはんです。
朝ごはんです。朝ごはんです。何？
朝ごはんです。กินข้าวตอนเช้าเลย
わかる？
ก็จะมีเท่านี้นะคะ
朝ごはんです。朝ごはんです。
พ่อใหญ่แกจะกินง่ายๆค่ะ
聞こえな
ข้าวเช้า
い。いただきます。
ไม่ต้องยากจนเช้าๆเดี๋ยวน้องไนท์มากินข้าวทีเนี้ย
ว้าว
กินข้าวเสร็จก็จะช่วยล้างจาน ช่วยล้างตลอดเลยนะคะถ้วยจานเนี่ย เบาแรงได้เยอะเลย ฝึกเอาไว้นะ โตขึ้นมาจะได้ เป็นพ่อบ้านที่ดี ทำงานบ้าน เข้าใจไหม นะ
ครับ
กัมปะเตเนะ
はい。
กินไหม บูโด2 ลูก
อ๋อ
เอาไหมบูโด2 ลูก
ไม่เอาแล้วครับ
ไม่เอาเหรอ ไม่
อ่า
กำปะเตเน่
頑張ってるよ。
ไม่ วันนี้มี2กระเป๋าเลยถือไป สะพายไป2กระเป๋าเลยวันนี้ ไปแล้ว หันมามองอีก ป้าติ๋มส่งหลานไปโรงเรียนแล้วก็ได้เวลาตัวเองกินข้าวแล้วนะคะ อันนี้ก็ถั่วพูจากสวนสดๆเลย ก็จะมีแจ่วน้ำพริกนะคะ เป็น ทำเอาไว้เนี่ยค่ะ เป็นแจ่วของสูตรอุบลนะคะ ที่บ้านติ๋ม ก็จะมีคั่วพริกหอมกระเทียมแล้วก็มะเขือเทศนะคะ โขลก แล้วเราก็ทำถ้าเยอะ ก็แช่ช่องฟิตเอาไว้นะคะ เนี่ยติ๋มแช่ช่องฟิตเอาไว้นะคะพอเวลาเราจะกินเราก็ เอามาตักแบ่งได้ค่ะ ตักแบ่งแล้วก็ เข้าแช่แข็งไว้ได้ไม่เสียนะคะ เนี่ยติ๋มทำไว้ของ ก่อนที่หิมะจะมาค่ะ มะเขือเทศเยอะก็เลยเอามาทำเป็นแจ่วมะเขือเทศที่บ้านนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ ใส่กระถั่วพูอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้ทำติ๋มไม่ได้ทำไข่ต้ม พอดีหิวข้าวค่ะ ก็เนี่ย ก็ข้าวใส่ก็ตักข้าว อันนี้ก็จะเป็นผัด หมูกรอบค่ะ พ่อใหญ่กินได้ นะคะ พอดีข้างบ้านเขา มาทำความสะอาดบนหลังคาบ้านนะคะ จะเสียงดังนิดนึงนะคะ ติ๋มก็ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ขอบคุณที่ ให้กำลังใจน้องไนท์ แล้วก็ บางสิ่งบางอย่างเนี่ย ติ๋มอาจจะยังไม่เข้าใจนะคะ ไม่เข้าใจระบบของการเรียนการสอน เพราะว่า ติ๋มไม่มีลูกอะค่ะ ก็น้องไนท์ก็มาเรียนที่นี่เป็นครั้งแรก แล้วก็ติ๋มก็ได้เข้าไป ได้ไปเรียนรู้ ได้ไปรู้ความแบบเด็กของเด็กนักเรียนญี่ปุ่นน่ะนะคะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดหรือว่า อยากรู้อะไรก็เขียนเอาไว้แล้วกันนะคะ ถ้าติ๋มตอบได้ก็จะตอบ ถ้าตอบไม่ได้ติ๋มก็ต้อง กราบขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าติ๋มก็เพิ่งจะได้มาเรียนรู้เนาะ การเรียนรู้คือการเริ่มต้น ของติ๋มด้วยอะค่ะ เพราะว่าติ๋มอยู่กับพ่อใหญ่สองคนก็ไม่ค่อยได้เรียนรู้อะไรภาษาญี่ปุ่น ติ๋มก็ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณไทยหลานมากเลยค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
剤。
เซนอันนี้คือแฟบนะลูก
これが石鹸。
เซ็กเก่ง อันนี้คือสบู
うん。あともう一つはボディシャンプーはあっちから持ってくるか。
่ อันนี้แฟบนะลูก ลุงบอกเซ็กเก่ง
洗剤。
เซนใส่ <laughs> ปฏิก็ยังอันนั้นน่ะ
うん。
อันนี้คืออันนี้
こっちが石鹸。
สบู่ แฟบ
แชมพู
No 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 no。同じもの。同じもの。
อันเหมือนกันสบู่เหมือนกันลูก นี่เป็นสบู่เหมือนกัน
持ってくるか、もう一つ、じゃあもう一つ持ってくるか。
อันนี้เป็นน้ำยาอาบน้ำเนี่ย ลุงบอก เนี่ย เป็นน้ำยาอาบน้ำแล้วเดี๋ยวเครื่องปรุงเดี๋ยวเราก็ต้องเรียนรู้อีกเยอะทีนี้เครื่องปรุงค่อยๆเรียนไปลูกเรียนหนังสือไปก่อนไอ้พวกนี้พื้นฐานค่อยๆเรียนไป วะ
これが
ก็ได้ไง
hand soap。
อัน
Hand。手を洗うやつ。
ภาษาญี่ปุ่นอันนี้ป้าติ๋มก็ยังไม่รู้เลยเนี่ยอันเนี้ยน้ำยาไอ้ที่กดล้างมือมันก็เป็นตัวกด
うん。うん。
ハンドソープ。
ไงลูก เนี่ย
そう。
ป้าติ๋มไม่ค่อยรู้ป้าติ๋มก็ไม่ค่อยชอบเรียนไงอยู่กันกับลุงสองคนป้าติ๋มก็ไม่ค่อยชอบเรียนเวลาแกพูดป้าติ๋มก็จะชอบหันหน้าหนีไง ตอนน้องไนท์มานี่แหละถึงตั้งใจเรียนภาษาญี่ปุ่นด้วย เรียนเก่งๆนะจะได้สอนป้าติ๋มด้วย เข้าใจไหม
ครับ
แรกๆตอนที่คุยสื่อสารกันไม่รู้เรื่องนะคะว่ามันคืออะไร แกก็เลยวาดรูปให้ดูว่ามันคือตัวเนี้ย <laughs> คืออันเนี้ย ก็เลยนึกออกพอวาดรูปอันนี้ปุ๊บนึกออกทันที ว่า คืออันนี้ เนี่ยค่ะก็เลยไปหามาให้แกซื้อตั้งแต่สมัยตอนที่ แกหนุ่มๆ30 กว่าปีนั่นจูนิ่งกันนะคุณนี่
30年くらいになるわ。
ซันจูนิ่ง
なる。うん。
30 ปีเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ย ใช้ไฟฉายส่อง โกฮังโดโด
う
เคียววาชาหังนะ
いただきま
いただきます。
はい召し上がれ。ご飯今日はチャーハンข้าวผัดค่ะวันนี้ทำข้าวผัด
す。
มีน้ำซุป แล้วก็ผัดวุ้นเส้นนะคะ เป็นอาหารง่ายๆค่ะ อร่อยไหมคะพ่อใหญ่
美味しいですよ。うん。
โอ้อาริงาโตโกไซมัส ไนซ์วะ
美味しいです。
โอชิ
うん。
はいありがとうございますอันนี้ก็จะเป็นข้าวมื้อแบบทำง่ายๆนะคะ ติ๋มทำไม่ค่อย หลายอย่างค่ะ ทำแค่นี้ก็พออิ่ม เพราะเขากินกันไม่ค่อยเยอะค่ะสองคนเนี้ย